กรณีมีผู้ทักท้วงหรือมีข้อสงสัยว่าผู้มาแสดงตนเนี่ยไม่ใช่ผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสทพท 1/5 วิธีการของกรรมการประจำหน่วยนะครับ 1. ให้กรรมการเนี่ยประชุมวินิจฉัยชี้ขาดว่าผู้ถูกทักท้วงหรือผู้ถูกสงสัยเนี่ยเป็นผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่นะครับให้ประชุมวินิจฉัยกันนะครับ 2. ถ้าวินิจฉัยชี้ขาดว่าผู้ถูกทักท้วงหรือผู้ถูกสงสัยเป็นผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ให้มอบบัตรเลือกตั้งให้ผู้นั้น เพื่อไปออกเสียงลงคะแนนนะครับกรณีชี้ขาดว่าผู้ถูกทักท้วงเนี่ยเป็นผู้มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์นะครับ 3. ถ้าผู้ถูกทักท้วงหรือผู้ถูกสงสัยรู้อยู่แล้วว่าตนเนี่ยเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นเนี่ยแต่พยายามออกเสียงลงคะแนนหรือออกเสียงลงคะแนนโดยแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหลักฐานอื่นที่มิได้มีไว้สำหรับตนที่ปลอมแปลงขึ้นต่อกรรมการประจำหน่วย ตรงนี้เนี่ยให้กรรมการประจำหน่วยเป็นผู้กระทำการแทนกกต.เลยนะครับในฐานะผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแก่ผู้กระทำความผิดดังกล่าวนะครับ ขั้นตอนที่4เนี่ยให้บันทึกคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทพท 5/3 อันนี้สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะมีกรณีเหตุการณ์ใดๆที่กรรมการเนี่ย ดำเนินการก็จะต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งนะครับ